เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กับ Ultimate Red Zone กันเหมือนเดิมนะครับก็มีการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผมในด่านที่สามและก็สี่เพราะฉะนั้นวันนี้เหมือนเดิมครับเราก็จะมา จัดทีมลุยไปด้วยกันเหมือนเดิมนะครับไม่มั่นใจว่าบอสมันสีอะไรนะครับไม่ได้ดูแต่ช่างมันครับวันนี้นะฮะในฐานะที่ โกคู หมัดมังกรพังงาดของเรานะคะ อี ซี เอ มาผมก็เลยต้องจัดเขามาสักหน่อยเลยละกันเออนี่ดูนะดูผมเนี่ย เป็นไงลิงก์เต็มสิบหมดแล้วอ่ะเพื่อนมันต้องเอาเลยวะไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า มาดูดิว่าด่านนี้มันจะแน่สักแค่ไหน โบลี่อย่างนั้นนะหรือพอดีเลยครับได้ทดสอบไปเลยเออเอาเพลงมาเพลงมาหน่อย เออขอดูหน่อยเถอะ ไปเพื่อนลุย มา เฮ้ย เอาดิโอ้โหแต่ลิงคือห่วยแตกมากครับเพื่อนอะไรวะน่ะ โอ้อะไรอะลิง โอ้ คือลิงมันห่วยเกินไปดูดิ โอ้โห อะไรครับนี่ <laughs> อ่าเราจะยอมแล้วกันนะฮะ แบบนี้นะผม โอ้โหคือเฮ้ย ห่วยแตกใช้คำนี้เลยเพื่อน ห่วยแตกครับรอบนี้ทำใจครับไปไหนโดโชโดโชว์การลด damage ให้ผมดูหน่อย ไปอีกทีเป็นหนึ่งที เฮ้ยเป็นไงลด damage เออ เอ๊ะ <laughs> สองแสนงั้นหรือก็อืมเอาเรื่องเอาเรื่องหมายถึงโดนแรงอยู่นะเออ ไม่เป็นไรครับ ทุกอย่างต้องมีการลองนะ เออไม่เป็นไร ลองได้นะครับ Ultimate Red Zone มันประมาณนี้แหละถึงบอกว่า อย่ามาคิดว่า เขาเรียกอะไร มันยังไม่ได้ยิงถ้าไม่ตายด้วยไงผมเชื่อนะว่ามันยังมีทีเด็ดกว่านี้นะครับเดี๋ยวขอยิงถ้าไม่ตายก่อนแต่ก่อนอื่นกูจะตายครับ <laughs> เออแต่ก่อนอื่นนะกูจะตายแล้วนะครับไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะโอ้โหโดนแรงเหลือเกินนะครับเพื่อน แทงหน่อยเถอะ อืม แทงหน่อยแทงหน่อยแทงหน่อย แทงหน่อย โอ้โห อาการมันเป็นยังไงครับต้องบอกแบบนี้ โบลี่มันไม่ได้มีแค่ร่างนี้ร่างเดียวแน่นอนแต่ผมจะตายแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> เออแข่งแก๊งเลยดิ สวนไป เออโกคู สวยงาม โอ้โห บ้ามาเนี่ยโกคูดาวรุ่งชื่อ โคตรแรง โอ้โหโกคูดาวรุ่งนี่มันคือสุดจริงๆนะ ตกลงใครมาโชว์ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เราแพ้สีด้วยไง เราเดินโดนแรงนะครับ ไม่เป็นไรครับ มา อุ้ย เอ่อ ขอไม่ดูแล้วกัน ขี้เกียจดู ไปเลย ใช้เลยแล้วกัน ประกันชีวิต เอ้า
元気を、
ฉันก็ผิดหรือนี่
みんなの元気をくれ。このままじゃオラ死ねねえんだ。
เออ ไป
頼むぜカカロット。俺に、この俺に力をくれ。
มาดิ
お前ら。
มา อย่าไปกลัวครับเพื่อน เราจะใช้นี่เลย เฮ้ย โอ้โห ผมยังอยากสแต็กอยู่นะ เออ ผมจะแบบแบบ ไม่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  เราใช้ไปเลย เรายอมโดน เรายอมโดน อืม มา ผมอยากดูไง หมัดมังกรพังงาผมจะต้องสแต็กก่อนเว้ย ผมจะจะไม่ใช้อย่างแน่นอนนะโอ้โห ถ้าไม่เข้าเลย <laughs> ถ้าไม่เข้าเลย มันถึกเหลือเกิน กี่ร่างวะเนี่ยโบลี่บอกกูที มีกี่ร่าง <laughs> เออ มีกี่ร่างเนี่ยโบลี่ โอ้โห เจ็ดล้าน โอ้โห เฮ้ย นี่ถ้าไม่ตายแรกนะเว้ย ต้องแรงเลย โอ้โห อุ้ย อ๋อจะเราอาจจะตกใจทำไม เพราะว่าได้บัฟไง โอ้โห ตกใจเกอร์ครับ ลืมไปมันได้บัฟ ต้องบอกว่ามันได้บัฟของทางด้าน จี พี นะ มันเลยแรงเวอร์ขนาดนั้น เดี๋ยวเราไม่มีบัฟดิ เออ นี่น่าสนใจนะ ตกใจเหมือนกันนะ ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนั้นนะครับผม โอ้โห คือมันแรงจะจัดเลยอะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองตอนที่ไม่มีบัฟดูนะ จะเท่าไหร่ ลืมไปมันมีบัฟ
ねえな。
แปดปีครับ มันเลยแรงแบบโคตรโคตรแรง
やっ
ใช้คำนี้เลยนะ แรงเกิน
宇宙の
ตกใจเลย
みんな、オラに元気を分けてくれ。
เอาเลยโกคูเกงกิไป
サンキュー、宇宙のみんな。
เกงกิไปโกคู
行くぜ。
<laughs> ผมว่าโบลี่มันยังเหลืออีกร่างหนึ่งเพื่อนโอเค ลุยเลยเพื่อน เอ้ย ไม่ถึงอีกแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หืม จริงๆผมควรทำบุญบ้างนะว่าใช้เทมดีไหมเนี่ย อืมไม่เราจะ ไม่ใช้ขาด เราจะดูว่าโกคูเราเก่งขนาดไหนไปโกคูสามหลบ โอ้โหเดี๋ยวสามแสน คือ โคตรแรง เอาเรียบร้อยได้แตกเลยอย่างงี้อุ้ยหลบหลบได้โอ้ โห เกือบ โอ้ถ้าหลบไม่ได้นี่เรียบร้อยนะผมว่าตายแล้วครับเมื่อกี้ มันตีโคตรแรงเลยว่ะ อุ้ยในมุมผมมันตีแรงเกินอ่ะแปดล้านสองครับ อุ้ยต้องยิงทำไมตายก่อนจริง อืม ใจหนึ่งผมก็อยากจะ test นะเว้ย ผมว่าผมเออผมว่าอืม test ไหมลด damage ขอดูลด damage หน่อยอ่ะขอขอดูลด damage หน่อยยอมยอมยอมผมไม่น่า อืมว่าตายว่ะ <laughs> ไม่ได้นะแต่ว่าโกคูตาย เออผมว่าโกคูตายแน่นอนเลยเพื่อน ผมดูจากรูปการแล้วนะครับ
始めるぞ。
<laughs> ต้องใช้เต็มบอกผมว่าตายว่ะ
玉の用意だ。
ผมไม่มั่นใจเลยอะ เออต้องแบบนี้
みんな、オラに元気を可能な限り分けてくれ。
มันคือ red zone นะฮะ ไม่ยังไม่มั่นใจเดี๋ยวดูว่าจะมี item red zone เท่าไหร่
俺がなんとか少しでも時間を稼ぐ。
โอเคไปเลย ออกมา เท่าไหร่ ไม่ตายหรอกลด damage ตั้งเยอะไม่น่าตายนะ ไม่กล้าไม่น่าตายนะครับเท่าไหร่หกล้านสามนะแต่มา stack มาสองทีแต่ผมว่าก็ยังโอเคอยู่นะครับ ยังใช้ได้อยู่ในเรื่องของ damage นี่ผมยังไม่ได้แบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เฮ้ยเมื่อกี้มันติดมันตายใหญ่ปะนะแม่งลง action boss ไปแล้ว สวยละ เวรละ เฮ้ยอย่าบอกนะเสียฟรีไปแล้วอ่ะ งามไส้เลยเพื่อน <laughs> ชัวร์เลย ชัวร์เลยแบบนี้ ชัวร์แล้วอย่างนี้ โอ้ยกูจะตาย เบาหน่อย เบาหน่อยเฮ้ยเบาหน่อย โกคูแทงหน่อยลูก
貴様だけは絶対に許せぬ。勝負は奴が攻撃してくる一瞬。
โอ้ยจะแตกกูจะตาย โอ้ผมเหมือนผมสูญเสียไปแล้วป่ะเมื่อกี้ โอเคมาแทงเลย หมัดมังกรพังงาทำงาน ต้องบอกคำนี้เลยครับหมัดมังกรผงาดทำงาน มา สวยโกคู ต่อยมาต่อยมาต่อยมาเออโดนหมัดมังกรไปดิ ของจริง
俺がやらなきゃ誰がやる。
เออ เออ โอ้โหโคตรโคตรแรง หมัดมังกรผงาดอย่างแรงนะฮะ จะบอกนะโบลี่มึงตบแค่ไหนไม่นะว่ายังมีอีกร่างหนึ่งผมว่าโบลี่มีอีกร่างหนึ่งอย่าเพิ่งจบโบลี่ ยังไม่ได้ปลดปล่อยพลังที่แท้จริง เออมันต้องอย่างนี้ดิ โอ้แต่ครั้งนี้ผมก็จะตายนะเพื่อน เอานี้ไปแทงก่อนได้ไหม อืม อ๋อ ว่าเราปล่อยไปเลยดีกว่าวะ <laughs> อืม อ่าเอาโกคูนี้มาก่อน ขอดูทำไมตายหน่อย เออไอ้โกคูตัวนี้มัน
貴様だけは絶対に
ผมชอบมากเลยนะเว้ย คือแบบว่า มันเปิดเปิดโลกแท้จริงอะเพื่อน
一瞬のみ。
คือแบบ ไม่ดีตรงที่มันมองเห็นถ้าไม่ตายนี่แหละ ไม่ใช้นะฮะโอเค ในเมื่อมันไม่ใช้แล้วก็ หืมแต่ตอนเนี้ยหมัดมังกรผมทำงานแล้ว อืม เอาสีแดงไปแท้งไป ต้องผมว่ารอบนี้ต้องใช้ในส่วนของไอเทม เอ่อเอารีเลือดกลับมาก่อนแล้วกันนะฮะ สีเขียวว่าไม่ตายหรอก เต็มแล้วไหมเนี่ยเอาบอลเกก่อนเอาไปก่อน เฮ้ยหรือว่าเต็มมันคือสี่สิบวะเมื่อกี้ก็ไม่ได้มองนะ ทางแม่งละกันจำเลยก็คู ไป
サンキュードラゴンボール。おめえはすげえよ。よく頑張った。
เออ
またな。
แหลกไป ไปคลิปไป สวย ไม่น่าตายนะ โวลี่ไม่น่าตีแรงหรอก โกคูตัวนี้เราไม่ปล่อยนะเพราะเราเอ่อมันไม่ใช่ถ้าไม่ตายนะครับ เท่าไหร่ โอ้โห สาม โอ้โห โอ้ สามสิบเจ็ดล้าน What เฮ้ย ทำ damage ได้มากที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นเกมนี้มานะฮะ โอ้โหแล้วคนที่มา stack ดีๆ มันไม่โอ้โห ผมว่าได้ผมว่ามันมันแรงได้มากกว่านี้อีก เพราะว่าผมไป ผมไปใช้ท่าไม่ตายตอนนั้นไปแล้วไงเหมือนสูญเสีย damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับ อืมเสียดาย เดี๋ยวไม่แน่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองต้องลองเล่นบ่อยๆอ่ะเออ ต้องลองเล่นบ่อยๆนะครับโอ้โอ้ตายโอ้เกือบตายเกือบแตกโอ้โหเบจิโต้ เบจิโต้จะอีกแล้ว
ほらよ、ベジータ。
เบจิโต้ช่วยด้วย กูเกือบตาย โอ้
時間耐えてやる。
เกือบแตก โอ้แต่ damage แรงมาก
との合体、ベジットだ。そしてこれがベジット。
เออตัวตัวนี้แหละมึง ของจริงด้วย ไอ้ อย่างนี้ก็ก็จบดิครับจบไหมมาดู จบไหม
どうした？俺のスピードにはついてこられないか。
กลับกลายเป็นผมชอบเต้นทีมนี้มากนะ มันมาก เบโต้ได้แปลงร่างนี่แหละข้อดี <laughs> เออจบไปเลยไปจบเลย ไม่จบนะครับกูจะจบแทนหรอไม่ใช่หรอก มึงไม่จบกูจบแทนเนี่ยแหละเพื่อนเอ้ย เราต้องใช้ item ช่วยแล้วนะเพื่อนวันนั้นเราแตกแน่นอนครับ แตกสายจากภายในแน่นอนไป หลบหนึ่งทีเบโต้หลบสองทีสวยเอาเบโต้เอาหน่อยเว้ยแบกหน่อยเพื่อน เออ แบกหน่อยเบโต้ แบกหน่อย เออแบกเลยแบบโชว์เลยอะเบโต้โชว์ไปเลย เพราะเมื่อกี้ผมเห็น damage ของเอ่อโกคูร่างสามผมพอใจแล้ว damage โคตรแรง ผมว่ายังแรงได้มากกว่านี้อีก แบกจบไปเลยเออเบโต้นะมั่นใจว่าเบโต้ทำได้นะฮะ โอเคอย่าบอกนะยังมีอีกอะ ใจหายเลยว่ามันยังมีอีกนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับโอ้โหแต่โบลี่มันตีแรงจังวะ <laughs> โอ้ย คือโกคูสามเอาไม่อยู่นะครับมันตีแรงมาก นะครับ หืม ในความรู้สึกผมอะอีโบลี่มันตีแรงอะจน จนลด damage ของผมมันไม่ไหวอะเพื่อนๆผมก็งงนะบางทีคือแบบเฮ้ย แต่อย่างว่าเนาะเราเมื่อกี้เราโดนสี่แพ้ทางด้วยนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ stack อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับมันโดนแรงมากใน turn แรกผมโดนแล้วผมตกใจเลย คือแบบเฮ้ย กูมีลด damage ที่ได้รับลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เออคือมึงไม่สนใจลด damage กูเลยอ่ะกูมี def สองร้อยนะเว้ยเมื่อกี้พลังป้องกันประมาณแสนห้านะครับแต่โบลี่เราแพ้ทางด้วยแล้วมันมัน อืมผมยังยังบอกว่ายังบอกอะไรไม่ได้ในเรื่องของการป้องกันนะแต่ผมว่าแค่ถ้าดูให้ดูแค่นี้คือด่านธรรมดาแบบ ชิลเลยอะในมุมมองผมนะด่านธรรมดาชิลเลยแต่อันนี้มัน Red Zone เราแพ้สีด้วยแล้ว turn แรกเรายังไม่ได้แบบ ยิงถ้าไม่ตายอะไรเลยนะครับในมุมมองผมนะคือเรายังไม่ได้แบบโชว์อะไรเลยอะผมว่าถ้าเรายิงถ้าไม่ตายก่อนนะครับ อ่าผมคิดว่าไหวในมุมมองผมนะผมคิดว่าไหวนะครับมันอาจจะบาไปเพราะแพ้สีหลายอย่างแต่ผมมองว่าเรื่องพลังป้องกันเนี่ยผมขอ test อีกในหลายทีแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับว่าเป็นไงแต่เท่าที่ดูเนี่ยเรื่อง damage คือแบบ หมดห่วง damage แรงมาก แรงโคตรเลยคุณจะร้องแบบโอ้โหว้าวแบบผมเมื่อกี้โอ้โหผมตกใจเลยนะ เออแต่มันมีจุดหนึ่ง มัน ผมไม่มั่นใจนะว่ามันมีจังหวะหนึ่งผมว่ามันโดนใช้ไปแล้วเว้ยแล้วผมรู้สึกเสียดายมากเลยไอ้ Attack บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ลบ Action Boss อะคือจังหวะที่มันตีเบิ้ลแล้วคีมันเกินเว้ยเกินเข้าไปมันเหมือนกับมันมองว่าเป็นเป็นติด ultra มันเลยทำให้ลบ Action Boss ไปแล้วผมเห็นอยู่แต่แบบเป็นการลบ Action Boss แบบติด passive ในการตีเบิ้ล <laughs> แล้วแม่งคีผมมันล้นเกินไงเอ้ยโอ้ยอันนี้เซ็งนะอันนี้พูดจริงๆนะคือเซ็งนะคือแบบโอ้ยกูจะเก็บถ้าไม่ตายใหญ่ไว้จะดู damage บวกสองร้อย ผมว่าน่าจะเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆนะถ้าเกิดเออผมคาดการณ์ผิดผมขออภัยนะผมคิดว่าตัวเนี้ยโกคูสามอะ damage สามารถแรงได้มากกว่านี้อีกไม่ใช่ได้หยุดแค่สามสิบเจ็ดล้านแน่นอนผมว่าแรงกว่านี้อีกผมอาจจะพลาดไปผมนะผมว่าผมทำพลาดไปไม่เป็นไรครับแต่แค่นี้ก็รู้สึกว่า เรื่อง damage นี่สิบเต็มสิบเลยนะโอ้โหโคตรแรงนะครับโอ้โหตอนนี้ทีมนี้โคตรมันผมใช้ว่าทีมนี้โคตรมันมันเอาเบจิโต้ผมมาได้เอาแปดปีลงมาได้ทีมนี้แม่งตอนนี้แบบหนึ่งในใจผมเลยนะเล่นมันมากโกคูหัวท้ายอย่างเงี้ยคือดี ชอบมองเห็นถ้าไม่ตายบอสชอบมากๆเลยนะครับเดี๋ยวขอตัวไป test ก่อนกำลังมันเลยทีมนี้ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Red Zone ด่านสาม VS Broly นะครับผมใครชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม